ชุดบนนอกเขาอะชุดบาซ่า
โอ้สุดสีแดงมันมันนอก
มึง
ดูดิแมนยูรุ่นเก่าด้วย ดูนี่ สีมาตรฐานเนี่ย
โอ้
ฉูดฉาดคอปกด้วย ดูดีมีราศีมีสกุล
มึงฉูดฉาดตรงไหนเนี่ยสีฟ้าหนูถาม
เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย
ไม่ใช่สีฟ้า
สีแดงมันสวยตรงไหนอ่ะ
บอกเข้าไป
สวยไหม
บอกเข้าไป
ลิเวอร์พูลสีแดง
ลิเวอร์พูล
บอกเข้าไปว่าสีแดงมันสวยไหม
ก็
สวยไหมบอกเข้าไป
สีแดงอะมันแรงฤทธิ์
อ่า
แล้วสีฟ้าล่ะ มันเป็นแจ่มใสโลกเบิกบาน
โอ้ หันหน้ามาสิเดี๋ยวเอาเอาหันหน้าไปหาไปไปก่อนสีแดงมันอะไรนะ
สีแดงมันฉูดฉาด
มัน
แรงฤทธิ์
ผมก็ใส่สีแดงอะครับ
ไม่ได้ใส่สีแดงวะ
เขาก็ชมสีที่แฟนเขาใส่อยู่แล้วแหละ
ใช่
แล้วก็ อ๋อบอกอ๊อฟ
คุณต้องชมสีฟ้าผมสิ
ก็ผมว่า
มันสดใสใช่ไหม
สีฟ้าแล้วทะเลมันก็สวย
ใช
อ่าเปลี่ย่นเปลี่ยนแล้วกิ้งก่าเป็นสี
อ่า
มันเหมาะมากเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เมาออฟเหรอ
ไม่